Up on the mountain, I see down below. It's easy to lose yourself, I know. Can't hear what you're shouting.
หลังหลังหลังไหนเพื่อน
ฮะหลังไหนอ่ะเอาหลังไหนดีวะแพน
หลังไหนหลังสองใช่ไหม
อืมน่าสนน่าสนใจทั้งสองหลังนะ
ผมเอา อ่ะมาไอ้พี่โกคิมพี่อันนี้คือเราจะมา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 ซื้อบ้านหลังไหนนะ
สักหลังอ่ะเอ้ยหลังนี้ก็มีกล้องวงจรปิดนะดีเลยดูดีดูดี
เฮ้ยเออใหญ่ด้วยมีโรงจอดรถด้วย
เออ เออใช่แต่แต่แต่หลังนี้ดูดูแบบอืมดูดูคลาสสิกดี
เฮ้ย ดูดีกว่า
เออใช่ดูดีกว่าอืมกล้องวงจรปิดก็มีอีกอืม
เฮ้ย มีกล้องเหมือนกันเลยดูดินั่นน่ะ
เออใช่อืม
เฮ้ยเขาเขาเขามาเลย ไหนว่ากระดิ่งไอ้เหี้ยบ้านนี้มีกระดิ่งกันเนี่ย
เออบ้านมีกระดิ่งเออเออใช้นี่เป็นกระดิ่งแทนก็ได้
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับไม่ใครจะไปเฮ้ยค้าง
ติดติดต่อซื้อบ้านครับติดต่อ
นี่กูปิดใส่หน้าด้วยอ่าสวัสดีครับอันนี้อะไรวะเนี่ย เออ
ติดเออ
ปืน
อะไรติดต่อซื้อบ้านครับเห็นมีป้ายประกาศอยู่ตรงปากซอยอะครับ
มีตังมาเหรอ
เออใช่ครับใช่ครับมีมีตังค์ในบัญชีครับจะจะรับเป็นอ่าเช็คหรือจะโอนก็ได้ครับ
ครับครับ โอ้ทรงทรงเหมือนจนด่ากูตบเอาหยอกหยอกครับหยอกหยอกหยอก
เออจะ เขาเรียกว่าต้อนรับเออ
รับ
รับ บี ทีซี
บี ทีซี ผมมีอยู่สิบหกอันนะครับ
Bitcoin โอ้โหโอ้โห
สิบหก ผมรวยปะ
อือหือคนรวย
โอเคเลย
วัยรุ่นคริปโต
ผมรวยใช่ปะล่ะ เอามาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมโอนโอนให้เดี๋ยวผมโอนให้
ฮะมึงบอกมึงมีเท่าไหร่นะ
สิบหกอัน
ทำไมกูอ๋ออ๋อสิบหกโอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมคุยในหูนี่เป็นจ่าวิทย์นี่คือส่งส่งส่งเข้าบัญชีนะฮัลโหลจ่าวิทย์ส่งไปไหนโอเคสิบหกอันนะให้คุณยูนิคอร์นได้แล้วโอ้เห็นไหมไวความไวแสง
โอ้โห
คนมันรวยไง
โอ้โห เร็วเกิน
พูดเยอะคนมันรวยเออ
เออเร็วเกิน
ขอโชคดีขอบคุณครับ thank you ครับคุณยูนิคอร์นเชิญครับ
thank you ครับ อือหือ
โหบ้านเราแล้วพี่ เฮ้ย
โอ้โหนี่
โหแต่แพงอยู่นะตอนนี้มัน หนึ่งหนึ่งเหรียญเท่ากับเท่าไหร่อะนะ
โอ้โหล้านปลายอะโอ้เป็นล้าน
โอ้โหหลังนี้สิบมากกว่าเกือบยี่สิบล้านอะหลังเนี้ย
โอ้โห
เฮียเยอะจังวะแพงจังวะ
โอ้โอ้คุ้มคุ้มคุ้มนี่มีเฟอร์นิเจอร์ไงมันมีเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยโอ้โห
โอ้คุ้มนะ โอ้เฟอร์นิเจอร์อุ้ย เตียงนี้รู้สึกว่าราคาเกือบห้าสิบห้าล้านอะอุ้ย
โอ้มีชุดให้ด้วย
ระวังตัวด้วยเขาบอกเอ๊ะขอบคุณครับคุณยูนิคอร์น
มีชุดให้ด้วยเนี่ยน้องอือหือ
อุ้ยดีว่ะเฮ้ยเราใส่เลยพี่ใส่เลยใส่เลยผมผมเอาเสียมพูแล้วกันทุกอย่างคือความรักของผมอะ
เยสนี่
นี่ไง
ใส่หมวกแก๊ปด้วย
นี่ไงเกาะเสียมอุ้ย
เฮ้ย
อะไรอะใครตดไม่ใช่เสียงตดเสียงอะไรวะ
อะไรวะ ไม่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 มี เอ้ย
อะไร
ใครใครมายิงปืนเปล่าเสียงเหมือนปืนอ่ะนี่หน้าบ้านนี่หน้าบ้านอยู่นี่
อะไรเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เออเสียงตดเลย
เฮ้ย
อ้าว
ก็ไม่เห็นมีอะไร
เยอะอ้าวพี่รถ
อ้าว
รถเราพังหมดแล้ว
อ้าวรถเละอ้าว
โอ้โหแล้ว รถสั่งทำด้วยคันสองคันเนี้ย
โอ้โห โอ้รถรถรถเทสลากูโอ้
โอ้เกือบ เกือบหกสิบห้าล้านอะคันเนี้ยสองคันเนี้ยโอ้
เออ มี autopilot ด้วยนะ
ใครยิงวะ เฮ้ยพี่เราไปดูกล้องวงจรปิดปะมันมีปะอยู่ตรงตรงไหนวะเนี่ย พี่พี่ว่ากล้องกล้องมันเห็นไหมบนหัวเนี่ย
ไม่รู้ดิกล้องจริงกล้องเก๊ยังไม่รู้เลยเฮีย
เออไหนวะห้องไหนกล้องห้องดูกล้องวะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยผมกลัวว่ะ บุดาหูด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 ู
เฮ้ย เพิ่งเพิ่งรู้เออ
ดูแทงสนุกไหมพี่
น่าสนน่าสน
เฮ้ยเฮ้ย
นี่น่ากลัว
พี่ เสียงอะไรอ่ะ รถไฟเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ตรงนี้มันรถไฟด้วยเหรอ
ฮะไม่มั้ง
ตรงนี้ เออทำไมมีเสียงแบบ ดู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 เนี่ย เที่ยวไงเนี่ยพี่พี่
พี่ไม่รู
เฮ้ย
้ พี่ไม่รู้ดู
เหลือเราออกออกมานอกบ้านก็ได้พี่โอ้แต่คุ้มนะดูดิ
เออดูหลังบ้านดิ โอ้
ใหญ่มากเลยอ่ะ
เย็ดมีอ่างน้ำด้วยเย็ดเคอันนี้อ่างจากุซี่เย็ดเค
อุ้ย
อันนี้
มา
สระน้ำธรรมดา
เฮ้ยเว้นบูนบูน
เย็ดเค
เฮ้ยเอ้ยสบายตัวจังวะ
โอ้โหตนุกตนุกตนุก
อ๋อพี่บ้านบ้านบ้านสองหลังเนี้ยมันมันติดต่อกันพี่อันนี้น่าอันนี้น่าจะเป็นโรงรถพี่ เออโรงรถจริงด้วยดูดิ
อ๋อ เออใช่
โหแต่คุ้มแล้วคุ้มแล้วกล้องวงจรปิดเกือบหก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 สิบตัว
เออใช่
เฮ้ย
โอ้
พี่กินน้ำไม่ชวนผมเหรอ
ไม่
ใครกินน้ำไม่ชวนวะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเพื่อนบ้านมั้งไป
เออ
มาพี่ออกมา
เออเออเฮ้ยใครมึงตีพี่เปล่า
เฮ้ย เฮ้ยพี่แมงมุมเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ผมก็แมงมุม เฮ้ยสไปเดอร์แมนนะเฮ้ย
อ่ะมึงเหยียบตายอ่ะติดตีนเปล่า
น่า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 จะเหยียบตายแล้วพี่แต่แบบมันหายไปแล้วอะน่าไม่รู้อะผมได้เตะเข้าท้องรถไปแล้วอะ
อ๋อ อ๋ออ๋อดีละดีละ
หนีเถอะ โอ้ยตรงไหนเนี่ยเอาไงดี
โอ้โห ยังไงดี
มันเป็นแมงมุมอะเฮ้ย
ไม่เป็นไรพี่ฮะ
เฮ้ยแต่ เราเราลองโดนมันกัดไหมเผื่อเราเป็นสไปเดอร์แมนเหมือนในหนังไง
อืม ไม่มา
เป็นไปได้ปะ
no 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 no
อ่ะไม่ได้เหรออ่ะผมนึกว่ามันแปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมนได้ผม
<laughs> ผมบอก
งง
ตายพอดีน้อง
เฮ้ย ไม่แล้วไอเสียงไอไอเหมือนรถไฟอะหายไปแล้วอะเฮ้ยมีเนื้อด้วย
เยส มีน้ำเปล่าด้วย
เฮ้ยพี่ผมกินเนื้อละ
โอ้อร่อยเลยโอ้ไม่แบ่งพี่อ่ะ
อืม พี่พี่ขอโทษผมลืมหั่นให้
โอ้ อ่ะพี่กิน
อ่ะพี่พี่เอามาย่างพังเอามาย่างพัง
พี่กินแบบซาซิมิก็ได้เออเออใช่ลืมไปย่างได้เนี่ยโอ้
เอาย่างย่างเอานี่สักนิดนึงก็ได้ข้างบนเนี่ย
อ่า อ๋อย่างอ่ะ
อังไว้เลยเอ้ยเดี๋ยวเอาย่างเลยก็ได้ปึ๊บนี่
เออนี่ไง
เดี๋ยวอังไว้มันจะขึ้นมาข้างบนพี่มันจะแบบสวยๆเป็นแบบเนื้อแบบ
เฮ้ย
มิดเอาเอาอยู่ดีก็มืด
มืดเร็วจังวะ มืดเร็วจังเอ้ยแต่บรรยากาศก็ดีเหมือนกันนะโอ้มีโคมไฟอืม
เฮ้ย เออ นี่พี่ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเป็น
โอ้โห
เนื้อแกะลมควันฮะ หอมอร่อยแน่อันเนี้ยผมบอกเลยแบบ
เย็ด
very good อ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยแต่บ้านมันใหญ่มากนะพี่ว่าประมาณกี่ไร่ได้พี่เออ
พี่ว่าประมาณสักเอ่อ สัก
อ๋อพี่
สิบห้าไร่ นี่
เออแต่พี่เห็นใครวะที่มันเป็นคุณยูนิคอร์นด้วยอ่ะ
ใคร เฮ้ยบ้านเรามีห้องใต้ดินด้วยเหรอ
เออว่ะอ้าว ไหนคุณยูนิคอร์นวะ
เย็ด
เฮ้ยผมคุณเห็นเห็นคนเดินมาทางเนี้ย
ห้องใต้ดินของเยอะนะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหยียบอะไร
เฮ้ยเมื่อ
เฮ้ย
กี้เห็นคุณยูนิคอร์นอยู่ตรงนี้
อ๋อ
เออเอ้าแล้ว มีขนแกะ
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีข้าวเต็มเลยเฮ้ย
มีอาวุธ เฮ้ย เอา
คลังแสงชัด
เอาเฮ้ยกูตกงงอะไรวะ โห เฮ้ยอันนี้มันก็อันนี้ที่มันดูแบบอะไรวะกล้องจะปิดเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ๆโอ้โห ไหน เฮ้ย มันมีคนดูแอบดูเรา
เรามาเล่นซ่อนหากันนะกันไหมเหรอเราเล่นเล่นซ่อนหาเหรอเล่น เล่นยังไงอะ อุ้ย
นึกว่า Five Nights at Freddy's
เล่น เออแล้วไม่พี่คือคือคุณยูนิคอร์นเขาบอกว่าเรามาเล่นแบบซ่อนหากันไหมอะพี่
ทำไงอ่ะ
ต้องมีคนเป็นคนคนอะไรคนหาเหรอหรือคนแอบ
ต้องมีคนเป็นหนึ่งคนเหรอ
ฉันเองคือคุณยูนิคอร์นจะเป็นคนหาแล้วถ้าผมผมแอบแล้วผมจะได้อะไรอ่ะ
เออได้อะไรเดี๋ยวหาเอง
เออ
เออ
ได้ทุกอย่าง
ทุกอย่างคืออะไร
แต่ที่ขอแต่นี่ผมซื้อบ้านหลังนี้แล้วนี่แล้วคุณยูนิคอร์นเข้ามาในบ้านผมได้ไง
ใช่
เออ รอมาดูแล
มาดูแลอ๋อคนดูแลสวนเออ
อ๋อโอเคโอเค นั้นให้ให้
แบบ
ให้เวลาเรานานป่ะในการแอบเนี่ยให้นานป่ะว่าไงสามสิบวิโอโอเคโอเค
สามสิบวิโอเคไปเลย
เฮ้ยมันมันมีห้องนี้ด้วยเหรอพี่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่บอกเลยหาพี่ไม่เจอหรอก
เฮ้ยเชี่ยประตูเอาไงดีวะ
สามสิบยังวะ ไปหาเอ้ย
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าแล้วว่าทุกคนเอาไงดีวะพี่
ยังไอ้เชี่ยกูยังหาว่าเจอเลยอะ
งั้นผมได้ที่แอบแล้วผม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 ได้ที่แอบแล้วตอนเนี้ย
โอ
อื้ มสิบห้าวิแล้วอะ
มันรู้แน่เลยอะโอ้มันรู้แน่เลย
โอ้โห ผมโอ้โหผมผมเป็นลูกลิงเลยพี่ตอนเนี้ย
โอเคโอโอเคพี่ได้ที่แอบแล้วน้อง
ผมก็ได้แล้ว ห้า หมดเวลาแล้ววะพี่มันมันหาแล้วอะ
บอกเลยหาพี่ไม่เจอน้อง
โอ้โหเขาว่าผมไม่เจอหรอกเพราะผมแอบเนียนมาก
พี่ก็แอบเนียนมาก
เฮ้ย แล้วทำไมเขาถึงมาดูแลเราเนี่ยพี่
ฮะไม่รู้ดิเป็นยามเปล่า
เออ
ยามแบบป้อมยามอะไรเงี้ยแบบ security ไงห้องนั้นแบบมีแบบกล้องวงจรปิดไง
อ๋อแต่เราซื้อบ้านต่อจากเขาแล้วนะ
อืมเอ้ยใครไปรู้แบบ เออนะอย่าไปคิดมากเออชับเถอะ
เออช่างมันเถอะ เขาอาจจะมาดูแลรักษาเราก็ได้แต่เล่นซ่อนแอบในทุกของทุกอย่างไม่ผมแอบเก่งด้วยดิผมได้ของแล้วรอบเนี้ย
ฮะ
ผมเขาว่าถ้าเราแอบชนะเขาอ่ะเขาเราจะได้ของพี่อาจจะมีอะไรแปลกๆหน่อยนะ
มันเขา อ๋อ อ่ะแปลกๆเฮ้ยมีอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะเออ
โอ้ โง่อ่ะหาไม่เจอไอ้นี่หาน้องทีไม่เจอ
เออแล้วมาพิมพ์อะไรมั่วๆไม่รู้เดี๋ยวตบปากแตกเลย
เยสเยสห้าวนั่นเราอ่ะเออ
เออเก่งอ่ะผู้หญิงตบคนแก่นะผมชอบ
ตัวคนแก่
ตบคนแก่ตบผู้หญิงทำร้ายทำทำร้ายเด็กทารกอะไรเงี้ย
โอโอบาปบาปบาป
อุ้ย หายแล้วว่ะพี่ โอ้ fuck
ฮะโดนเหรอ
พี่ผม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 เห็นเขาแปลงร่างเขากลายร่างพี่เขากลายร่างเป็นตัวขาวๆว่ะ
อะไรวะ อะไรคือตัวขาว
ไม่รู้แต่โคตรน่ากลัวเลยตัวหน้าต่อตาเลยพี่พี่เคยดูเรื่องแบบแวแบบ werewolf ไหมที่แบบ แบบพอกลางคืนเขามันมันมันแบบจะแปลงร่างอ่ะจะกลายร่างอ่ะ เหมือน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 คุณยูนิคอร์นเลย
ๆ <laughs> วู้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 ไอ้ขี้ตัวอะไรตายนั้น
โอ้ยพี่ แล้วแบบคือตอนเนี้ยคือน่ากลัวพี่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มึงอยู่ที่สูงเนี่ย
เฮ้ยผมผมอยู่บนต้นไม้อะพี่เขายังไม่เห็นผมเลยเอาไงดีถ้าเราแบบเราพลาดที่เราตายเลยนะ
โอ้
เฮ้ยไม่ใช่ตายดิ
วู้วู้ วู้
ผมตกตาย
วู้วู้
อะไรพี่เกิดอะไรขึ้น เอ้าเสียงหายไปแล้วชิบหายแล้วว่ะ
เงียบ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  เงียบ
ฮึบเงียบๆใช่ปะชิบหายแล้วตอนเนี้ยทำไงดีวะ อุ้ยพี่
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
เอ้าโอ้โหตกใจนึก นึกว่าพี่โดนยิง
ไม่ไม่ไม่กูย้ายห้องละกูย้ายห้องละ
เฮ้ยแล้วมันมัน อ๋อพี่ผมเห็นคนยูนิคอร์นเขาถืออะไรสักอย่างอ่ะเขาอยู่ในห้องอ่ะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาเขาเขาเห็นผมเหรอไม่เห็นด้วยว่ะ
เฮ้ย
โอเคเดี๋ยวทุกคน
ชีตุยีโอ้ยเฮียกูอยู่กับมึงเดียวตัวเชี่ยอะไรนั่น
เฮ้ย เออมันตัวเหี้ยอะไรอ่ะน่ากลัวจังอ่ะเราหนีได้ไหมพี่หนีจากบ้านไหม
เออก็ดีเหมือนกันน้อง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแอบแอบแอบขโมยของในบ้านนะ จะได้แบบมีของในบ้านไปบ้าง
ไอ้ มันเจอกูมันเจอกูหนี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 กูบออยู่แล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
หาบออยู่แล้วหาบออยู่แล้ว
เฮ้ย พี่
หาบออยู่แล้วไม่อยู่แล้วบ้าน มันไม่ใช่บ้าน
พี่เอาไอเดียมันมัน
มันไม่ใช่บ้านมันไม่ใช่บ้านไอ้ที่ที
มัน มันไล่ยิงพี่อ่ะมันมันไล่ยิงพี่คนเดียวเลย
ไอ้
เฮ้ย เฮียคนแอบเฮียเนี่ย
ไอ้ไอ้เหี้ยมันอยู่บนหลังคา
โอ้ยหิวว่ะแดกแล้วกัน
ไอ้เหี้ย
เอาไงเดียวพี่
ไอ้ไอ้ไอ้ที่ไปแจก
เฮ้ยผมหิวอ่ะผมกินก่อนเลยไหนอ่ะแล้วแบบผมตามแต่พี่อ่ะพี่ขึ้นขึ้นขึ้นบนพี่ขึ้นบนผมอุ้ยผมแอบข้างบนได้เฮ้ย
กูไม่อยู่แล้ว
รีบขึ้นมาดิพี่รีบขึ้นไปดิรีบขึ้นไปเร็ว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 
กูกูขึ้นไม่ได้
เร็วมันมันจะฆ่าเราแล้วพี่ฝั่งซ้ายไปพี่ฝั่งซ้าย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
อย่าล้นอย่าล้นอย่าล้น หนีขึ้นไปหนีขึ้นไปอุ้ย เฮ้ยพี่หนีขึ้นไปดิ
กูไม่มีอะไรอุดเลย
โอ้ยเฮ้ย พี่ทางนี้พี่เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้เสียงทำเป็ดพี่ทำเป็ดมันไม่พะไม่ไม่ดี
โอ้ยดูดิพี่พี่ได้ยินเสียงปะมันมันเขาเขาเขาอยู่ไหนแล้ววะไม่เลยเขาจะจับเป็นหรือจับตายเนี่ย เฮียอะไรของมันวะเฮ้ย
อ่าฮ่าไม่เอาเอาเอาหนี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 
เฮ้ย เฮ้ยเสียงเฮีย
หนีหนีไม่โดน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 โอ้ยแตก
เชี่ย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  เขาเขาเขาไม่เห็นผมพี่เขาโอ้ยโอ้ยเขาเห็นผมแล้วเขาเห็นผมแล้วเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูโดนยิง
น้องจะบอกให้พี่พี่มาเกิดอีกที่หนึ่งพี่ไม่บอกหรอกนี่ไง เป็นไงไม่บอกด้วย
เออ เดี๋ยวตอนตอนตอนเมื่อกี้เมื่อกี้ผมผมโดนเขายิงพี่แล้วผมก็มาเกิดอีกที่นึงละผมต้องแอบพี่
ไอ้เชี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย มันมันมันดึงมันดึงไอ้เหี้ยมันดึงเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชิบหายแล้วผมผมผมเอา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 ชุดเกราะห้องมันแล้ว
บอกเลี้ยวให้ใส่ซุดเยอะๆ
นี่แอบ แอบ สุดเลยตอนนี้กูสุดเลยตอนเนี้ย
แอบในบ้านฮาวิ
โอ้ยต้องใส่กางเกงชุดอะไรดีๆหน่อย ไม่มีหมวกอ่ะ
ไอ้เหี้ยแอบเสร็จแล้วไอ้ที
ให้แอบในบ้านห้าวิโหย โอ้อยู่หน้าห้องเลยพี่เอาไงดีอะ
ไอ้เหี้ย ไม่รู้ไม่รู้
ถ้าเขาเปิดปุ๊บเรานี่ไงกูวิ่งไงเขาเปิดกูวิ่งไง
กูกูไม่ได้ยิง ไอ้เหี้ยกู กูไม่ได้ยิง
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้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  โอ้โอ้กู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 ไม่ซื้อบ้านแล้วสำหรับไอ้เหี้ยสำหรับการ
เฮ้ย
รีวิวรีวิวบ้านซื้อบ้านมือสองกูลาก่อนบ๊ายบายไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย